วันละเด็คของเราวันนี้กับ Nova Grabber สาย Victor หรือว่าสายฐานนั่นเอง Nova Grabber สาย Victor เนี่ยเป็นอีกสายหนึ่งที่ออกมา และตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนแบบชอบมากครับ ด้วยความแรงและความป่าเถื่อนของตัว deck มัน ดูความสามารถของ Victor กันก่อนมีความสามารถ auto เมื่อ stride ทับมันจะได้รับความสามารถเลย auto ในช่อง vanguard เวลาตัวมันโจมตีสามารถ counter blast 1จับ rear 1ตัว stand และบวก 5,000 ได้ text เป็น once per turn และมี text gen break 2เมื่อตัวมันโจมตีมันจะบวก 5,000 และจับ rear guard 1ตัว stand และบวก 5,000 ได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่าแค่ตัว van เนี่ยก็จับลุกกันชิบหายไวปวกแล้ว และมาดูอย่างตัว stride แรกกันนะครับ stride แรกเนี่ยวิกเซตเนี่ยมีความสามารถโจมตีฮิตจับ 1 ตัว stand บวก 5,000 และหนักไปกว่านั้นครับ stride หลักอย่างตัววิกเตอร์พาสมาเนี่ยมีความสามารถ active ในช่อง vanguard counter blast 2หงายตัวเองใน G Zone 1ใบ และ unit นี้จะได้-1จาก 3 ได้เหลือ 2 ได้ แต่แล้วความสามารถแทนเมื่อ unit นี้เลือกทิ้งการ์ดจากบนมือ 2 ใบครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตี vanguard สามารถ stand มันเองได้ text เป็น once per turn แต่ unit นี้มันจะมีความสามารถ bug นิดนึงครับ เพราะว่าความสามารถด้านบนเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าสามารถใช้ได้ครั้งเดียว ความสามารถ active ข้างบนเนี่ยมันบอกว่า counter blast 2หงายตัวเอง และต้องมีการ์ดหงายหน้าใน G Zone 2ใบ ซึ่งถ้าคุณเข้าตาจนจริงๆ คุณ stride แรกเนี่ยคุณสามารถ counter blast 4และหงาย 2 ใบได้เลย ตัวมันเนี่ยก็จะสามารถใช้เทคได้เลยนั่นเอง แล้วก็เรียกได้ว่าลุกกันแบบเอามาลุก van น่ะ rear ก็ลุกได้ van ก็ลุกได้ และอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับชุดนี้อย่างตัวของซาเซนด้าครับซาเซนด้าเป็นหนึ่งตัวที่ทำให้ deck นี้เฮี้ยมากด้วยความสามารถ auto ในช่อง rear guard gen break 1เมื่อ unit นี้ stand ด้วยความสามารถของ effect unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn ใช่ครับ มันจะบวก 5,000 ทุกครั้งที่มัน stand เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเขาจะเอาซาซันด้าตีไปก่อนต่อ boost ไปก็ได้ เพราะว่าตัวรับ boost อย่างรันบอลเนี่ยเวลาแถวหน้า stand แถวหลังจะ stand ตามพอตีไป 14,000ปุ๊บเนี่ยแล้วตัวรับ boost ที่มีความสามารถอย่างคูแฮงเนี่ยมีความสามารถพอรับ boost เสร็จปุ๊บ counter blast 1เพื่อจับ rear guard 1ตัวลุกและบวก 5,000 ได้เอาแฮงจับลุกปุ๊บซาซันด้าบวกมาอีก10,000ทันทีจากแฮง5,000 จากตัวมันเองอีก 5,000 แล้วก็เอาซาซันด้าตีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยเอา van ตีพอ van ตีปุ๊บจับซาซันด้าลุกมาก็ซาซันด้าบวกไปอีกหมื่นมันตี 34,000 แล้วนั่นเองโหเรียกได้ว่าตีกันอย่างบ้าเลือดครับสำหรับตัวของซาซันด้าคือมันไม่พูดไม่จริงๆเพราะมันเก่งจริงๆและอย่าลืมว่าสุดท้ายเนี่ยตัวของ deck มันเองเนี่ยก็ยังมีของเก่าเพราะโนวาแกปเปอร์เป็น clan ที่เก่าแก่ระดับหนึ่งพอๆกับพวกรอยอนคางเงโร่อะไรเลยมันมีหลายๆ unit ครับที่สามารถหงาย dam ให้มันได้อย่างพวกตัวของเคดอแมคคานิกหรือว่าคิหงาย dam เนี่ยโหเรียกว่ามีของใช้มีคอร์สให้เล่นกันเนี่ยทั้งวันทั้งคืนก็ว่าได้ครับตัวโนวาแกปเปอร์ตอนนั้นเนี่ยออกมาถือว่าเป็น deck หนึ่งที่เอามาแลกกับฝั่งตรงข้ามแลกหมัดกันแบบตรงๆตรงๆเลยถือว่า deck ที่เล่นเส้นสนุกมากครับแล้วก็ป่าเถื่อนมากเวลาคนเจอเนี่ยแทบเอาตีนก่ายหน้าผากกันเลยทีเดียว